บางอย่างหนูผิดหนูรู้อยู่แก่ใจและถูกจัดการไปทั้งหมดเรียบร้อยมันมันนานแล้ว กับบางอย่างที่ไม่ผิด บางเจตนาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าหนูก็จะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ ถามว่ามีเรื่องที่ผิดจริงไหมอ่ะมี แต่ว่าถามว่าผิดทั้งหมดไหมเราก็เห็นอยู่ว่าบางเรื่องอ่ะมันไม่เป็นความจริงเลย เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะก็ถือว่ามามาครั้งนี้ต่อให้แบบสัมภาษณ์ใดๆก็ตามโบจะถือซะว่าโบจะออกมาเรียกได้ว่าน้อมรับคำพิพากษาทุกชนิดที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็แบบว่ายินดีที่จะขอโทษทุกอย่างไม่ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิด ก็คือน้อมรับคำพิพากษาจริงๆว่าไม่ว่าคนจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณคือเรื่องนี้ทุกคนมานั่งเปิดใจร้องไห้กันหมดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนถึงคอนเสิร์ตแล้วก็มีข่าวในช่วงนั้นพอดีว่าเกิดอันนี้อันนี้ขึ้นเราก็เอออะไรที่ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเขาในอดีตก็ขอโทษด้วยมันเห็นข่าวอันนี้พอดีไม่ว่าหลังจากนี้ทุกคนจะพิพากษายังไงหรือว่าข่าวใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรืออะไรก็ตามขอให้มันได้เกิดขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ขออนุญาตแบบว่าขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้มาเสียเวลากับเรื่องนี้ต่อให้หนูสร้างโลกกี่ใบแต่ก็ทุกคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นเหรียญมีสองด้านใช่ปะแต่หนูไม่ได้เป็นเหรียญหนูเป็นคนเพราะฉะนั้นหนูจะปล่อยให้ความจริงมันเป็นด้านเดียวแบบนี้โดยที่หนูจะไม่ออกมาตอบโต้อะไรว่าหนูมีโลกกี่ใบ
เป็นห่วงที่สุดคือโบกับส้มคือจะยังสามารถร่วมงานกันได้จริงๆใช่ไหม
สักสักสักซิงเกิลไหมคะ
ร่วมค่ะอย่าเป็นห่วงพวกหนูเลยค่ะ <laughs> ทุกคนต้องห่วงตัวเองกันก่อนไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนูพวกหนูปกติโอเคกันดีค่ะ
อ่ะพูดเลย
คือจริงๆหนูได้พบเจอดราม่านี้ใน Twitter อยู่สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนจะมีคอนเสิร์ตประมาณสักหนึ่งวันค่ะต้องแยกอย่างนี้นะมันจะมีทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง
ค่ะ
ซึ่งอ่ะเรื่องจริงนะคะก็จะมีเรื่องที่ในชีวิตก่อนหน้านี้ด้วยเป็นน่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวหนูเองในเรื่องส่วนตัวซึ่งมีความผิดพลาดจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งเรื่องไหนก็คือหนูจะไม่มานั่งแยกแยะนะว่าเรื่องไหนเพราะว่าในส่วนของเรื่องไม่จริงเนี่ยมันก็มีรวมถึงเอาเป็นว่าหนูผิดหนึ่งอย่างสมมติหนูผิดหนึ่งอย่างแต่ว่าคนกล่าวมาว่าผิดเก้าอย่างถ้าเราไม่ได้ผิดเก้าอย่างแต่เราผิดอันนึงอ่ะอย่างน้อยมันก็ผิดอันนึงแหละวะ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าไออันที่เราผิดเราก็ผิดจริงๆแต่เป็นการผิดด้วยประเด็นส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับสาธารณชนเลยนะ
อืม
ก็คือพอเราผิดอย่างนึงปุ๊บหนูก็คิดว่าไอ้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าที่ที่ไม่เป็นความจริงและเราก็ไม่ได้กระทำอันนั้นจริงๆอ่ะแบบว่าทุกคนรอบข้างเขาก็รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า ถ้าเราไปบอกว่าเราไม่ได้ผิดอันนี้ไม่ได้ผิดนะแต่ฉันผิดข้อหนึ่ง เรารู้สึกว่ามันน่าจะเหนื่อยมากๆที่จะต้องไปแก้ไขอะไรที่ไม่ได้ผิดทั้งๆที่เรามีความผิดอยู่จริงๆเหมือนกัน
แต่อันดับแรกคือเราเราอ่านแล้วเรารู้สึกไหมว่ามันคือมันเขาโยงมาถึงเรา
ก็โอ้ รู้รู้สึกค่ะก็มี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 ผิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีจุดมีจุดที่รู้สึกว่า
ก่อนเลยไหมเออ
เราอ่านดูดีกว่ากับมีจุดที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วงั้นอ่านไม่ไหวแล้วเพราะว่าบางเรื่องเราไม่รู้เราจะเข้าไปแก้ยังไงเพราะว่าตัวโบเองอ่ะไม่ได้มีความไม่ได้มีความสามารถที่จะไปกลั่นกรองข่าวให้ผู้เสพข่าวได้ทราบว่าที่เสพอันนี้เรื่องจริงนะคะของโบเองเป็นเรื่องจริงค่ะกับอีกเรื่องนึงอันนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่ามันก็ดันมีเรื่องที่ผิดอยู่จริงๆซึ่งเรื่องที่ผิดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆซึ่ง ยอมรับว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดและเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว
แล้วมันพัวพันกับคนในวงการไหม
ซึ่ง ซึ่งต้องเรียกว่า อดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ที่บอกว่าผิดอะนะคะมันได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องตามแบบฉบับที่มันควรจะเป็นบุคคลที่ควรได้รับการแก้ไขโบได้ทำการแก้ไขมันจบสิ้นทั้งหมดคือเรียกได้คือเรียกได้ว่า
หมายถึงเราเคลียร์กับเขาแล้ว
เรียกได้ว่าเรื่องต่างๆที่ทำความผิดเนี่ยมันได้ถูกแก้ไขไปในตัวของมันรวมถึงตัวโบเองรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันได้ถูกแก้ไขไปทั้งหมดแล้วแล้วก็เป็นการแก้ไขไปไปสักพักนึงแล้วเป็นเรื่องมันจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอมันมาเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ยเราก็ไม่รู้จะต้องออกมาแก้ตัวหรืออะไรเพราะว่าถามว่ามีเรื่องที่ผิดจริงไหมอ่ะมีแต่ว่าถามว่าผิดทั้งหมดไหมเราก็เห็นอยู่ว่าบางเรื่องอ่ะ มันไม่เป็นความจริงเลยเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะก็ถือว่ามามาครั้งนี้ต่อให้แบบสัมภาษณ์ใดๆก็ตามโบจะถือซะว่า โบจะออกมาเรียกได้ว่าน้อมรับคำพิพากษาทุกชนิดที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือไม่จริงก็แบบว่า ยินดีที่จะขอโทษทุกอย่างไม่ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดก็คือน้อมรับคำพิพากษาจริงๆว่าไม่ว่าคนจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณไม่ว่าหลังจากนี้ทุกคนจะพิพากษายังไงหรือว่าข่าวใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรืออะไรก็ตาม ขอให้มันได้เกิดขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ ขออนุญาตแบบว่า ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้มาเสียเวลากับเรื่องนี้บางอย่างหนูผิดหนูรู้อยู่แก่ใจและถูกจัดการไปทั้งหมดเรียบร้อยมันมันนานแล้วกับบางอย่างที่ไม่ผิด บางเจตนาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจแต่ว่า หนูก็จะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้
ความรู้สึกกับส้มมารีอ่า
ต้องคุยกับน้องส้มบ้างปกติ
จริงๆจริงๆเอาจริงก็แอบไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้มาเป็นประเด็นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนไม่ไม่ได้มีอะไรต่อกันค่ะ ก็ไม่ได้มีแต่ว่าหลังจากเกิดกระแสนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยว่าเออมันมันมีการเข้าใจผิดกันแบบไหน
คือมีการได้
จริงๆจริงๆเคลียร์จริงๆเคลียร์กันไปเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ก็คือมีได้คุยหลังจากที่เห็น
ใช่ได้ได้คุยแล้วค่ะซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้ทุกคนปกติกันดีถ้าทุกคนผิดพลาดอะไรประการใดที่เคยทำผิดใจอะไรกันมาทุกคนก็ขอโทษกันไม่มีอะไรมันเป็นการพูดคุยกันระหว่าง ระหว่างก่อนเกิดคอนเสิร์ตคือเรื่องนี้ทุกคนมานั่งเปิดใจร้องไห้กันหมดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเกิดคอนเสิร์ตแล้วก็มีข่าวในช่วงนั้นพอดีว่าเกิดอันนี้อันนี้ขึ้นเราก็เอออะไรที่ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเขาในอดีตก็ขอโทษด้วยมันเห็นข่าวอันนี้พอดีปัจจุบันนี้หนูตั้งใจทำผลงานมาก คนก็เสพผลงานด้วยค่ะ อย่าเสพนิสัยหนู ถ้าดูไม่ดีไม่ต้องเสพค่ะนิสัย ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าก็
การ
ปกติค่ะ
การเคลียร์เกิดขึ้นบนเวที moment กับส้มเอง
ต่างๆ
สิ่งที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้าง
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงหรือมันเรื่องจริง
อ่า
คือคือมันไม่มีสคริปต์ คือหมายความว่ามันอาจจะมีสคริปต์ว่าเราต้อง blocking ยังไง แต่คนเรามันไม่สามารถเดินไปกอดกันด้วยความด้วยความที่แบบอย่างเงี้ย
อ่า
เข้าใจไหมมันมันเกิดการตกผลึกกันแล้วว่าชีวิตเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะบานปลายแล้วไปกันใหญ่มากเพราะหนูรู้สึกว่าแบบมันเรื่องอะไรเนี่ยบางเรื่องมันคือมันคืออะไรเขาเอามาจากไหนวะเนี่ยวงในนั่นคือวงไหน แล้วเราอยู่วงในหรือไม่น่าจะไม่เพราะเรายังไม่รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นอันไหนถ้าเป็นความผิดและกระทบทุกคนหรือกระทบอะไรก็ตามให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาอันเนี้ยขอโทษแล้วก็ขอโทษหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้ผิดหวังขอโทษที่ต้องออกมาชี้แจงรวมถึงรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่ที่นั่นแหละได้พูดไปหมดแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความผิดต่างๆที่ได้กระทำนั้นถูกแก้ไขไปหมดก่อนที่จะเกิดดราม่านี้แล้วด้วยซ้ำส่วนสิ่งที่ไม่ได้ผิดยังมีอีกมากแต่ไม่ว่างเกินไม่ว่างพอที่จะมานั่งชี้ว่าอันไหนไม่ผิดเพราะยังไงก็มีเรื่องที่ผิดจริงเพราะฉะนั้นอะถ้าผิดจริงแล้วผิดไปหมดเลยก็ได้
อย่างเรื่องโลกอย่างเรื่อง การสร้างเรื่องไอ้เรื่องเรื่องโลกสองใบด้วยค่ะมันก็แรงสำหรับหนูเหมือนกันนะถ้าเรื่องเนี้ย
หนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต่อให้หนูสร้างโลกกี่ใบแต่ก็ทุกคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นอันนี้คืออันดับแรก <laughs> หมายถึงหนูไม่ได้บอกว่าหนูจะมาสร้างโลกสองใบนะแต่อันนี้คือการคือการที่หนูจะไม่นั่งชี้แล้วว่าหนูผิดอะไรก็คือวันนี้เหรียญมีสองด้านใช่ปะแต่หนูไม่ได้เป็นเหรียญหนูเป็นคนเพราะฉะนั้นหนูจะปล่อยให้ความจริงมันเป็นด้านเดียวแบบนี้โดยที่หนูจะไม่ออกมาตอบโต้อะไรว่าหนูมีโลกกี่ใบรวมถึงหนูก็ไม่ประสงค์ที่จะบอกความจริงและชี้แจงอีกว่าอันไหนคือผิดหรืออันไหนคือไม่ผิดตอนนี้หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูไม่สามารถอธิบายให้คน followers ทั้งหมดได้ได้ฟังได้ว่าหนูเป็นยังไงกันแน่แบบว่าเอาจากที่เจอหนูแล้วก็สัมผัสดีกว่าถ้ารู้สึกว่าตรงตรงไหนหนูไม่น่ารักหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตามกำลังศรัทธาเลยจินตนาการได้เลยว่าเป็นคนยังไงอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นความผิดที่เป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะหนูไม่รู้ที่หนูพูดไปมันมีอะไรถูกไม่ถูกแต่ว่าหนูก็ดีใจที่หนูได้พูดในความเห็นของหนูซึ่งความเห็นของหนูก็จะไม่จะไม่พูดอะไรไม่ได้แก้ตัวอะไรค่ะ
ค่ะ
คนเป็นห่วงที่สุดคือโบกับส้มคือจะยังสามารถร่วมงานกันได้
ค่ะ
สักสักสักซิงเกิลไหมคะ
จริงๆใช่ไหม
อ่า
ก็ร่วมค่ะอย่าเป็นห่วงพวกหนูเลยค่ะ ทุกคนต้องห่วงตัวเองกันก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนู พวกหนูปกติโอเคกันดีค่ะ
แสดงว่าโอกาสร่วมงานก็ เป็นไปได้ใช่ไหมคะในอนาคต กับ กับส้ม
เป็นไปได้อยู่แล้ว เอาจริงไม่ว่าใครเขาจะถูกกันหรือไม่ถูกกันเขาร่วมงานกันได้อยู่แล้ว และหนูเองก็หนูเองก็ไม่ได้บอกว่าไม่ถูกกัน
มืออาชีพ
แต่หมายถึงว่า อันนี้มันเป็นเรื่องปกติเรื่องของการทำงาน มัน มัน มันจบมันเคลียร์ใจทุกอย่างโอเคมากๆค่ะ
อ่าคำถามสุดท้ายค่ะค่ะที่
ผลกระทบเหรอคะ เอ่อ จริงๆก็ ก็มีเยอะค่ะ
จิตใจ
อย่าง อย่าง อย่างที่สำคัญสุดน่าจะเป็นจิตใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้วันนี้ได้พูดอะไรแบบนี้ไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ
สบายใจ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ